ก็ได้
มาเอาเอาเงินค่อยนะมันเสียค่าให้เราเรื่อยๆจุ่มบ้านเฮานี้ เรามาแกะเอาเงินค่อยเรื่อยๆมักวืนนี่นะ เจ้ากาบ่ค่อยจีส่งไปให้นายเจ้าเจ้ากาแล้วเอาลูกค่อยไปรถ แล้วว่าเจ้าจีเว้าสักค่อยดีบ่ วืนเนอะอยู่ประห่างนะเฮือนสารเราค่อยฮู้นะ
เจ้าเจ้า
เราก็มาลักป่วยไม้ป่วยโต้ซื้อมือซื้อมืออยู่นี่นะ
เจ้าเจ้า
บ่แม่นค่อยออกมาเทื่อเดียวนี่เด้อ
เจ้า
บ่แม่นค่อยบ่ได้เคลียร์เด้อก็เคลียร์พวกตำรวจนี่หมด พวกตำรวจก็กินเงิน เราก็กินคือกันมาปล่อยเอาเงินนำพวกแม่ประชาชนเฮานี่ซื้อมือ หมอนี่แหละ ตำรวจสะโพกกิกแข่งเนี่ย แต่ว่าเขาอยากรู้ว่าหน้าที่เราเห็นหยังเดี๋ยวนี้นะ คือว่ามาเอาเงินนำพวกแม่ประชาชนเลยเลย
ไอ้ก่อส่ง
เฮ้ยเว้าดีแม่เจ้ากะเฮานี่มันก็แม่นบ่ได้ขาวได้ไข่มาได้เตะตัวค่อยไข่ไม้ดอกไม้ดานให้เจ้ามาน่ะเจ้าก็เคยฮู้ค่อยตี
ตะกี้นี่น้องบ่ได้เป็นพนักงานไหน
เออเป็นก็ย่ามัน
ตะกี้น้องบ่ได้เป็นพนักงาน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าจีเอาเท่าไหร่เว้าดี
ตะกี้น้องบ่ได้เป็นพนักงานคันว่าอ้าย อยากทักแข่งกับน้องแล้วเว้าในนาม
พอจีเว้าดีเจ้านี่เอาปืนเอามาจี้ให้ลูกเคยค่อยส่งเทื่อแล้วเอาปืนสั้นเจ้าน่ะ มาจี้มายิงพ่อแม่ประชาชนน่ะปืนฮะน่ะคอยอยากฮู้ว่านั่นไผเอาสร้างมาให้ เจ้าว่าคอยบุฮูซะบ่ เออเอาปืนมาจี้จี้พ่อแม่ประชาชนน่ะจี้มาฆ่าพ่อแม่ประชาชนน่ะเจ้าฮะน่ะ วืนฮะแหละ ปืนนี้คอยอยากฮู้ว่ากระทรวงนี้สร้างมายิงพ่อแม่ประชาชนบ่ จี้ให้จังไหน
เจ้าเก่งไอ้ขอส่งเจ้าเก่งหลาย
บุเก่งกะยา แต่ว่ามื้อนี้เจ้าไล่ค่อยมานี่เจ้าว่าเออก็เห็นค่อยเราเจ้าว่าเว้ากันดีๆแม่ เป็นอย่างเจ้ามูเว้ามามูมาว่า ลูกคันนี้แหละลูกเคยมาป่วยไม้ป่วยโต้นะไม้อยู่วังเหือเนี่ยเอาลงมาหมดนะคันเดียวนี่แหละ
จะนั่งกับกี้นี่นะ
เบิ่งเด้อ ลูกใครก็มีแต่เทื่อเดียวนี่
ไอ้ก่อส่งไอ้ก่อส่ง
ก็จีมาเว้าผู้เว้าเรือใช่ไหม ก็เว้าดีไหม พวกเจ้านี้อยากมานี่มารถจากค่อยไปใส่คุกก็ได้ค่อยเว้าคนจริงแต่ว่าค่อยเว้ามือใดนี่พวกเจ้านี่ตกในมาได้ เว้าดีๆได้ป่านค่อยนวลอยู่เฮือนล่าบ่ น้องวืน เจ้านี่ก็มานะผู้ใดก็มานะเดี๋ยวนี้ไอ้ม่วนก็ขึ้นมานะค่อยหูพระเจ้าหมดสุคนนะเป็นอย่างบูหู แต่ว่าค่อยคิดดีวิดีโอนี่ค่อย ลงเฟซไปให้หาหมู่คู่เด้อ บางเทื่อเจ้านายเจ้าก็จีหูอยู่ดอก เออ แล้วว่าค่อยสร้างว่าใบเตะตังอยู่ไสมากลัวกาอยู่บ้านอยู่เหือน
เจ้าเจ้าเจ้า
เออ มาจากแขวงบ่มาจากใส่มาเจ้าหนน่ะเจ้าก็อยู่แขวงแล้วเจ้าก็มีหน้าที่ที่ว่าเจ้าบ่มาเว้าดี เป็นอย่างเจ้ามาป่วยไม้ซื้อมือซื้อมือสนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าบัวเอาลูใหญ่มาแล้วเจ้าต้องเอาลูจักมานี่ไปลูกหกเก้าหกเก้าเจ้านี่นะ ค่อยบูจื้อสมบ่
เป็นหยังเดี๋ยวขอส่งเด้อบ่เป็นหยัง
โอ้ยเจ้ากับเว้ากันดีเจ้าจะเว้าผู้อื่นเจ้าก็อย่าให้ผู้อื่นมาเอาค่อยก็เอาตามใจน้องคือเอา
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าไอ้
น้องกับไอ้นี่มันเคยไข่ไม้ไข่ต้อมาจงหัวงอจังซี่ตี
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นพลังงานนี่เจ้ายังมีสิทธิ์มาคู่พ่อแม่ประชาชนเอาปืนเอา มาจี้มาจู้พ่อแม่ประชาชนเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าไอ้ขอส่งบ่เป็นหยัง
มาเว้า คู่พ่อแม่ประชาชนเนาะ
บ่เป็นหยังเด้อขอส่งเด้อบ่เป็นหยัง
ให้ผู้เป็นอย่างไรเจ้ากลับคืนซะ
เออบ่เป็นหยังเด้อ
เรื่องเงินนี้เขาอยากเจ้าอยากได้เขาจะเอาไปส่งเจ้าอยู่เฮือนก็ได้
เออ บ่บ่เป็นหยังเด้อ บ่เป็นหยังเด้อขอส่ง
เจ้าจะเอาบ่เงินให้นะ
เออบ่เด้อบ่เป็นหยังเด้อ
เจ้าบ่เอาบ่
เออบ่เป็นหยัง
เออเจ้าบ่เอาเลยเจ้ากลับคืน
เออบ่เป็นหยังเด้อ
มื้อแรงค่อยจีส่งเฮือนเจ้าเฮือนเจ้าค่อยกับหู
เจ้าเจ้าเจ้า
เออกลับคืนเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าเจ้า
เจ้าอยากเว้าดีนะ
เออโอเคโอเค
เออเจ้าอยากได้เงินเท่าไหร่แล้วเจ้ามาหาค่อยเด้อ พอเดี๋ยวเท่านี้พอเด้อถ้าว่าเจ้าจีนามค่อยไปเองเนี่ยค่อยจีถ่ายหูจงฮอดบ้านฮอดเฮือนเจ้าเลย
เจ้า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 